ค่ะ ทักทายนะคะ มาถึงบ้านมาดามพรแล้วนะคะ มาดามโลด้านะคะ มาดามโพเตโต้เด้อพี่น้องเด้อ เอา สิมาได้อ สิกี้ข้าวจี่พี่น้อง กี้ข้าวจี่ ฮัลโหล ไอ้ยาฟาร์ม ซีวีซ่า ไอ้ยาฟาร์มนะคะ มิสเตอร์ดักนะคะ ชานามิน เซฮัลโหลลิด
ฮัลโหล
ฮัลโหล มิสเตอร์ฮันนะคะ มาอยู่โลด้านะคะ ตอนนี้อยู่โลด้านะคะ พี่น้องเอ้ย มาจี่ มาจี่ข้าว จี่ข้าว ย่างข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว ปัน อิ่มแล้วก็กินพี่น้อง อยากเฮ็ดผิงไฟ ห่อข้าวเหนียวนะคะ เอาพร มันบ่ละพรเฮ็ด เฮ็ดไหนพรเฮ็ด เฮ็ดแหลมๆ ชานะฮัน ได้ละอีสับมัน ดัก
ฮะ
นี่ก็ได้ Jeg kan lage.
Nei. Du lager for noe?
Ja, wenn du will, jeg kan lage gi deg også. เอา กู สมัครแกกู
Nei, ikke.
พี่น้องสิให้ฝรั่งกินผู้ละก้อน พี่น้อง เอาสักสองอันเฮาก่อน กู ใส่เกลือนะคะ เกลือนะคะ อยากได้เกลือมาได้ไง มันบ่มีพี่น้อง เอากินเค็มไปก่อน เพราะมันบ่เค็มนี่ บ่ใส่แกมัน พี่น้องเอาเกลือใส่หลายๆ เอือบเกลือเด้อพี่น้อง เอือบเกลือเด้อ เอาพร มื้อหนึ่งใส่แต่นี้เลยติพร
เออ เสียบเลย
ติ
เจ้าเสียบ เจ้าหื้อสิ เจ้าสิเฮ็ดมันใส่อันนั่นซั่น นั่นอยู่ในหั่น ตะแกรงอยู่ในหั่น
บ่เฮ็ดได้เนี่ย มันก็จะยาวๆ อันมื้อนั้นพี่ว่าพี่บ่ได้เฮ็ดจังซี่ มื้อนั้นเฮ็ดจังซี่คือกันติ
เขาโน่ตะแกรงวางอยู่ ตะแกรง โอ้ ที่ว่าหนูตดมันเหม็นๆ เด้ ยังอีก
พี่ลืมข้าว อัดวิดีโอยังมาตด กูว่าได้กินข้าว <laughs> มาดามฟาร์มตดดอกพี่น้องเอ้ย มาดามพรขี้พุงปะ
Å, Prompa du?
อย่าพุงปะ เอาพร เอาพรเป็นหยังคือบ่แน่น พรเฮ็ดจั่งใดคือบ่
เจ้าตะแกรงอยู่หั่นก็ได้
เออ โอ้ย บาด เดี๋ยว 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 บาดมือพี่หานี่คือ พี่น้อง จี่ข้าวจี่ พี่น้อง จี่ข้าวจี่นะคะ จี่ข้าวจี่นะคะ ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวจี่เด้อพี่น้อง มาเด้อ
Prompa du, Van?
เดี๋ยว เดี๋ยวละสั้น
Van prompa?
พรผุ่มปะ พี่น้อง พี่น้อง มาดามตดเด้อพี่น้อง ยินเสียงตดบ่ มึงบ่ได้ถ่ายออกเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ยินดอกว่า
ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งถ่ายวิดีโอ
<laughs> นาย ยายแกเหอะละ ยายแกเหอะละ ที่บ้านละทีซีพีปุ่มปะ <laughs> พี่น้องเอ้ยมาจี่ข้าวจี่เด้อ เห็นสิบ่พ่อเหมือนเห็นบ่ จี่ข้าวจี่ทักเอาไข่มาตีใส่พ่นเอาไข่มาใส่อันมา
โอ้
บ่ใส่บ่
ยจี้ให้มันนั่นก่อนยังเอาไข่ใส่
ตี
<laughs> มันก็เปียน้ำไข่ตกเปะลงหันเลยล่ะ
เอาแม่นอยู่ติพ่น
ให้มันก่อกันก่อน
เออโอเคโอเค ลากแกเอกทูเกเด้อ ชาละหันอยู่วินซอนเดี๋ยวกันอยู่สุนตัน
Nei, slutt nå.
บาละละบาละจะเปิดละคันเชื่อได้ละวินอิด
Du har jo spurt før. Du bør ikke spørre flere ganger.
ว่าน้ำก็มีอารมณ์ไปอีก พี่น้องเอ้ย จี้ขอจี้นะคะ มาเด้อพี่น้อง จี้ขอจี้เด้อพี่น้อง <laughs> นั่งข้าวเหนียวนะคะ อากาศอยู่ข้างนอกสโนว์ลงนะพี่น้องสโนว์ลงนะคะสโนว์ตกอ่อยๆอยู่โลดานะคะฝนตกลิ้นนะพี่น้อง ก็เลยนั่งกินข้าวจี้ตำบักหุ่ง มาพี่จินตนามานะพี่กิน ข้าวจี้เด้อพี่กินเด้อข้าวจี้ห้อยไข่พะนะพี่น้อง มาดามมันตีไข่มัน ตีไข่ เฮ็ดคือบ้านเฮาเด้อพี่น้องตีไข่ใส่ข้าวจี้พี่น้อง มันเหลียงส่ำใด
กินแซ่บๆแล้วให้มันเลียงๆไว้ห้อยให้มันเป็นตาแซ่บ
พี่น้องมาอยากกินปลาหมึกกับปลาแห้งเด้มากี้พรคักเนาะ ไอ้หมอนมาหั่นน่ะจะเอามาเนาะพร เที่ยวหลังเที่ยวหลังเที่ยวหลังบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวมาแล้วซื้อลูกชิ้นมาย่างกินดีกว่าพรเนาะ ซื้อแต่ลูกชิ้นมาเออมาย่างซื้อลูกชิ้นมาย่างกินซื่อนะพรสิแซ่บอยู่
<laughs> มานั่งย่างกินว่าติ
ลูกชิ้นแบบว่า ลูกชิ้นเนื้อจั่งซี้นะพร มาย่างกินให้มันเหลืองๆแหน่หอมๆนะพรเนาะ ชิ้นปลาชิ้นเนื้อจั่งซี้นะพร
โอ้ยท้องพี่วันเอ้ย
พี่ก็เป็นท้องไข่คือกัน
อันตดอีกแล้วโอ้ยพี่วัน
อ้าวอย่าฟ้าวตดอย่าฟ้าวตด
เห็นหัวลอยตด
หาไม่ได้ไก่ตดดีกัน เอาไว้พรเออพี่แล้วกวมไปเลย เอาเฮียนนี่เป็นหยังกินหยังพี่น้องมาท้องเสียพากันตดไล่กันบ่พี่น้อง พี่น้องเอ้ยเหลืองไปมันคือบ่เหลืองพร
เอามันก็ใหม่อยู่เด้นั่นเด้มันใหม่อยู่
พี่น้อง อยู่บ้านเฮาอยู่ต่างประเทศพี่น้องอยากกินแนวแปลกๆอยากกินตำหุ่งก็กินจนอิ่ม จะบ่อิ่มพี่น้องลมเข้าท้องเว้าได้ก็ได้ กินโค้กหลายกินนั่นเป๊ปซี่หลายพี่น้อง ก๊าซมันเต็มท้องนะคะ เว้าหยังแหน่มันก็ลมเข้าท้อง ก็สิบีบ ย่างข้าวจี่จักบาทก็พี่น้องปั้นแล้วๆก็สิกดท้องจักบาทกันเนาะ บัดนี้บ้านเฮาแม่พี่คือเหลืองไอ้ให้เหลืองงามเถอะวะมันเป็นหยัง
พี่วันกินดิ้งบ่
กิน เอามาพร
ดริงเนาะ
เออ เอามาปาร์ตี้คริสต์มาสเหรอ พี่น้อง กินข้าวจี่กับดิ้งนะพี่น้อง โอเคนะคะ ดิ้งพะนะพี่น้อง ข้าวจี่เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวจี่ใส่ไข่นะคะ มาน้องๆ วันนี้พี่มาดามอยู่ตรงนี้นะคะ พี่มาดามอยู่โรด้านะคะ กินข้าวปุ้นแล้ว ตามด้วยส้มตำนะคะ ตำบักหุ่งพร้อม ข้าวปุ้นพร้อม ตำบักหุ่งเผ็ดๆ น้ำยาน้ำจีนก็แซ่บๆ ส้มผักพอส้มอ้อยห้วยพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยดื่มด้วยนะคะ มาดามเขาดื่มมาพร้อม ดื่มกินกับข้าวจี่พี่น้อง เหลืองแล้วนะคะ
มันไข่สิล่ะ เอาไข่ เอา
ใส่ตัวนี้ติ
เออ เอากิ่งไข่เลย
พี่น้อง พี่น้อง เพิ่นว่าเฮ็ดไข่ โอ้ พี่น้องค่ะ ไข่ห้วยไข่ไปนะพี่น้อง ข้าวจี่ห้วยไข่พอนะพี่น้อง
ขาโคโรนาพี่น้องเอ้ย
ทัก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  กินข้าวจี่กับแกล้มข้าวจี่พี่น้อง โอเคนะคะ น้องห้วยไข่เด้อค่ะ ห้วยไข่เด้อ ห้วยไข่นะคะ ห้วยไข่นะคะ กอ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  เดี๋ยว มาแล้ว โอเค ดื่มนะคะ ดื่มนะคะ
Ja, skål da. Skål.
โก้ ชาละหัน
Skål.
เอาคนชนแก้ว ชนแก้ว ชนแก้ว ชนแก้วนะคะ
Skål.
โกนะคะ แฮปปี้ God jul God jul.
God jul, god jul.
God jul.
Vi bara liksom i Thailand si lik ตะโกซน Vi kan lik etterpå.
ตำแก้ว ตำแก้ว
เน็กโอ เน็กโอ Vi lik penger.
ว้าย
โอ้ โอ้ เดี๋ยว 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 ค่ะ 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 โอ้ โอ้
ว่าแล้วต้องหวังติดตกเลยไง
เอาพร พี่น้อง ไข่ข่อยเบี้ยว
Jeg tror du skal legge fra Telefonen din.
ไข่ก็เป็นหยังคือเป็นจั่งซี้พี่น้อง
โอ้แต่แซ่บปานนั้นต้นเหลียงมันหุย
ยังอยู่แต่ว่า มันเป็นน้ำหนังพร
เป็นน้ำไข่ เอาใส่ไข่แล้วมันแบบนั้นเลย
ติ มันบ่แม่นมันบ่หามันพรบ่มันบ่แม่นมันน้ำปอเนาะ เดี๋ยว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 พี่น้องบ่ได้บ่ได้บ่ได้เอามาหยดไม่กัน โอ้ อันนี้มันแทงเข้าไปแล้วมัน โอ้ย เออ เอาห้อยห้อยห้อย
อันนี้ว่า
เอาสองอัน ฟัง เดี๋ยวพรจับไปติข้างไหน เดี๋ยวพี่เฮ็ดอีกอันกัน พี่น้องเอ้ย มันบ่มีไม้ลำปอพี่น้อง มันบ่มีไม้ลำปอมันได้ยากเติบ ห้อยนะคะ ห้อยเขาพี่น้องห้อยเขา ห้อยเกลือเด้อพี่น้องเด้อห้อยเกลือนะคะ พรมีตัวคมคมมันบาดมือพี่ผู้ละพร เฮ้อพร
ที่หนูซื้อให้เจ้านะ
เออ
คมหลายเลยบาดมือ
ผู้ละพรเออผู้ละ
เราว่าแตะมีดบ่คมหลาย
เออขนิบพรยีไม้ก็ว่า
Gave?
ลาเก็บไม้พุ่น
Fordi jeg sa mange ganger hun hadde fikk ikke så godt der jeg kjøper Chris for gave hun nå det kan
เออ
skjære finger.
Måtte bruke to plaster.
เออ
Her skjærte hun seg på den.
เออห้องตายเลือดออกหลายหลายบดชัวมัดใจมีแต่หั่นอยู่ซั่น
Fy faen, så mye blod.
เออเลือดออกหลายหลายจะหาไปหั่นพลาสเตอร์มา
Så mye.
เออช่วงนี้ เออเลือดออกหลายพี่ไห้ไหมพรพี่ย่านไหมเลือดออกหลายไหมพร
ไปปาดจังไดเอาก็ได้ปาดมือ
อันพี่หั่นพี่ปาดอันมากีวี
มันเข้าดีบ่
ปาดแล้วมันครบปาดแล้วบัดนี้เอามาบัดนี้มือมันปาดแล้วสิบัดนี้ พี่ก็เลยเป็นแบบว่า มันได้กลับด้านกลับขึ้นสินะมันเลยหัก ปาดกีวี ปาดเปียกวีวีเอาสิละพรเอามือจับกลับข้าวอย่างสิละพรมันเลยกลับมันเลยหันปิ่นนะมันปิ่นแล้วมันซักเขาสินะ โอ้ยพี่ไห้ไหมพรพี่ยันเลือดออกหลายไหม โอ้ยเออ
ตกลงมันคมดีบ่
โอ้ปะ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 
Og du passer deg der, mann.
โอ้ โอ้ปะปะ
Du må jo passe deg.
โอ้ยเขาไปอีกแล้วไม่เอาข่อยบ่ได้กินดอกเขาดำอีกแล้ว
Du må slutte å prate.
ก็บ่เฮ็ดแปะๆแม่พี่ว่ามันยังบ่เก่ง
เอา
เฮ็ดแปะๆแม่
Slutte å prate. Passe tinga dine.
ตอนนั้นเจ้าจะไปจับแล้วน่ะไฟค่ะแกนั่นตอนไฟนั่น
โอ้ยพรพรได้กินอยากกินแขกแต่พี่น้องเอ้ยปั่นเขาปั่นควายนี่ก็ได้ พี่ดักหัวเราะข่อย พี่น้อง ข่อยบ่ได้กินเป็นดอก มันก็สิได้กินเหลืองนะครับ เหลืองเด้อพี่น้องเด้อ มา น้องจิต น้องจิต อมมาลี อมมาลี เราอยากกินข้าวจี่ซั่นดอก น้องเจนนี่ น้องลิซซี่ น้องพอลล่า น้องยาย่า น้องลิซ่านะคะ แล้วก็น้องพี่จินตนานะคะ น้องๆมาเด้อ พี่มาดามอยู่นี่นะคะ กินข้าวจี่ห้อยไข่พี่น้อง เดี๋ยวสิว่าข่อยบ่เอิ้น อุ้ย ไข่ข่อยก็ดำไปเบิดแล้ว แต่ว่าเป็นขี้มือ แต่ว่าขี้ไข่หมดนะคะ พี่น้อง ชนแก้วนะคะ อุ้ย แซ่บแต่ว่าพร คือแซ่บแต่ว่าพร ชาละหัน เวนนี่กูสมัครเก
Ja, ja.
ฝากเกเลสทอน
Ja, ja.
มันมีแอลกอฮอล์
Ja, da du ikke kjøpe meg fargelett også.
Du kan lære å kjøpe selv.
เอา jeg vet ikke om ding, ikke sant? Bare du vet. <laughs> กู jeg har også en fargelett, jegอันนี้เพลอวะ มันก็ยังบ่มีแอลกอฮอล์เนาะ มันกินแล้วสิเมามันกด
เออ มันมีแค่ 4% เนาะ
เออ แบบบ่แม่นแบบว่า
Mange prosent?
Fire.
Fire, litt over 4.
พี่น้องกินได้แล้ว เหลืองแล้วนะคะ เหลืองแล้วนะคะ
Jeg syns det er veldig spennende å jobbe litt med temaer som det, da. For eksempel på en tur som dette her, hvor vi kan både bevege oss gjennom de
ทานจิพร
historiske stedene, og samtidig
โอ้ย พี่เป็นหยังผิด พี่ย่างพี่ทอดบ่ค่อยเป็นอยู่ มันแปลกๆ พี่เฮ็ดกับข้าวขาย แต่พี่บ่เคยได้เฮ็ดจักเทื่อนะพร พี่มีแต่ตำ มีแต่เฮ็ด มีแต่แกงแต่ปรุงนะ พี่บ่เคยเฮ็ด ได้เฮ็ดแบบจี่ ได้เฮ็ดย่างจั่งซี้นะพร มันเลยเป็นแบบ มันกะบ่ถืก มันกะความเหลืองความงามบ่ถืกจั่งซี้นะ เออ โอ้ย แต่หูแต่ว่าอยาก โอเคนะพี่น้อง พอไปพร พอไป พอเนาะ เหลืองงามไหมเนาะ เหลืองแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เหลืองงามแล้วก็กินกับแกล้มได้เด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวจี่กับแกล้มนะคะ
ข้าวจี่กับไป
ชนแก้วค่ะ มาดามเอาชนแก้วห้อง ชนแก้วอีกรอบนึง ชนแก้วนะคะ ชนแก้วเด้อพี่น้อง มาดามฟันนะคะ ดัก ดัก ใส่
Der, ja.
เออ พี่น้อง พี่น้อง
กินแต่อันนี้หลายอ้วน
ว่าอ้วน ข้าวจี่พี่น้อง หม่องจี่เขาข่อย เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง จี่เป็นธรรมชาติบ้านเฮาเด้ นั่งจี่พี่น้อง โอเคนะคะ ได้กินแล้วพี่น้อง มาเด้อ สิกินข้าวจี่เบิ่งพี่น้อง กินข้าวจี่เบิ่ง โอ้ย ลง ตก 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 เห็น เห็น ออกมา พร เห็นไหม ลง พร พร เห็นไหม
ตอก ขนาดนั้นขีด
เดี๋ยว โอเค โอเค พี่น้อง แค่นี้ก่อนนะพี่น้อง บ๊ายบาย ขอกี้ตก ขอกี้ตก โอ้ย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
พี่วัน <laughs> ปีนมันขึ้น
โอ้ย อันนี้คือบ่ได้กินหรอกพ่อ บ่ได้พรใส่ไข่สมัยเนาะ
ดำเปื่อย
พี่น้อง ดำเบิดพี่น้องเอ้ย บ่ใส่ไข่อยู่
เอามาซิมมาเนี่ย
เออ ซิมมา มา เปิด
เป็นไง
โชว์ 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 เดี๋ยวโชว์เนี่ย โชว์ โชว์เนี่ย โชว์เนี่ยพี่น้อง ก็กินเด้อ เหลืองๆนะคะ
กินเด้อ เหลืองๆ เอ้า แซ่บเด้อ
ปะ แซ่บๆปะ กู กู
เฮ้ย
แซ่บไหม แซ่บหอมเนี่ย
อ่ะ
หอมไข่ฮะ หอมไข่ หอมเค็มเนี่ย บ้านนี้พูด เออ นี่คือพวกว่าสัน ลูกชายไปดำดินเนาะ มันเฮาไปบ่เป็นจริง โอเคนะคะ บ๊ายบาย